เลยตัวเลยไปอีกเอ อ
Vượt ngoài cái vượt ngoài.
เลยไม่ไม่ไม่ไปส
Vượt ngoài không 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 đi.
ิ เลยไม่ไม่ไม่ไปสิ
Vượt ngoài không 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 đi.
ไม่มีขอบเขตสิ
Không có giới hạn đi.
ไม่มีขอบเขตสิลูก
Không có giới hạn đi con.
เลยไม่ไม่ไม่ไปเลยเอาไม่เอาไปอ่ะเลยตัวเลยไป
Vượt ngoài cái vượt ngoài đi.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปลูก
Không lấy cả lấy cả không lấy đi con.
เลยทั้งตัวเอาเลยทั้งตัวไม่เอาออกไป
Vượt ngoài cái lấy, vượt ngoài cái không lấy ra đi.
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไป
Vô tận vô biên đi.
ไม่มีขอบเขตไป
Không có giới hạn đi.
ไม่มีขอบเขตไปลูก
Không có giới hạn đi con.
ไม่มี ที่สุดไม่มีประมาณไป
Vô tận vô biên đi.
ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปสิ
Vượt ngoài không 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 đi.
ยิ่งกว่าเอาไม่เอาไปสิ
Vượt ngoài lấy không lấy đi.
ฝ่ามือฝ่ามือเนี่ยส่งสัญญาณการให้ออกไปเออ
双手把这个给你的信号输送出去就给嘛，
ให้สิ ส่งสัญญาณไปสิเออ
把这个信号输送出去，
อะไรมันจะได้ออกแล้วมันก็ออกเองแหละลูก
这样子拿出来，他会自发的出来的孩子。
ฝ่ามือเนี่ยนั่นแหละลูกส่งสัญญาณออกไปเรื่อยๆให้ออกไป
双手把那个信号不断不断的释放出去，
กว่าตัวยิ่งกว่าเองไปเรื่อยๆยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเอง
不断的超越，不断的超越，
ใจออกให้เต็มที่หน่อย
就彻底的分散开吧，
นะ เดี๋ยวมันทรงไปทรงอยู่กลางอากาศทรงอยู่ตรงไหนมันก็
不要让它只是维持在那个空气啊、流场面啊、那个花就没有吧，
ดอกบัวมันไม่บานหรอกนะ มันไม่ได้บานทิ้งบานเนี่ย
因为它没有空留开，
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเองไม่ได้
超越那个超越的自身出去吧，所有的，
ทุกอย่างเลยลูก ไม่มีขอบเขตไปสิ
是无边无际出去吗？
ไม่มีขอบเขตเลยส
无边无际出去吧，
ิ ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเองส
去超越那个超越的本身出去吧，
ิ พร้อมกันเลยทุกอย่างลูก
所有共同一起的孩子，
ส่งสัญญาณฝ่ามือดีๆให้ออกไปฝ่ามือ
你把这个手掌的那个信号好好的给出去，给出去。
ซะเองเลยลูกซะเองซะเอง นั่นแหละไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเลยลูกซะเอง ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเองลูกซะเอง มันจะได้เจอจ้าออกคลายทิ้งคลายออก หลุดจากตัวหลุดออกพ้นจากตัวพ้นออก ไม่ยึดตัวไม่ยึดทุกวี่ทุกวัน ตัวยึดหมดตัวไม่ยึดไปทุกวันทุกวันก็นั่นแหละสิ่งที่มันจะ พอดีในการเป็นอยู่ร่วมกัน มันทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันแบบมันไม่ล้ำล่วงล้ำก้ำเกินกัน นึกออกไหม ถ้าตัวคอยอยู่มันตัวยึดติดมันเยอะตัวคอยอยู่มันเยอะตัวยึดติดมันเยอะมันก็จะล่วงล้ำก้ำเกินอยู่ตลอด แซงชั่นกันอยู่ตลอด
เมื่อก่อนเข้าใจ
ถ้าไม่วางตัววางเองแล้วมันจะหลุดยังไง รู้รู้จักไหมล่ะไอ้ไม่ยึดเนี่ยคือมันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองจริงจะเรียกว่าไม่ยึดจริง ไม่ยึดเนี่ยไม่ยึดจริงๆเนี่ยไม่ใช่ไปไม่ยึดอะไรด้วย มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองนั่นแหละจึงเรียกว่าไม่ยึดจริงตัวไม่ยึดหมดตัวไม่ยึดจริง ต้องฟังอย่างนี้แหละฟังให้มันหมดหมาอะไร ฟังให้ความเป็นหมาอะไรเนี่ยมันหมดความเป็นหมาอะไร หมดประถมหมดมัธยมหมดอนุบาล หมดหมาอะไร
ทุกอย่าง
ฟังให้มันหมดตัวหมดเอง
ครับผม
อะไรอย่างนี้
ซึ่งเหมือนกับมันต้องเริ่มจากอนุภาพก่อน
ที่สร้าง
ตัวเริ่มล้างตัวเริ่มเอง
แล้ว แล้ว
ตัวเริ่มสลายตัวเริ่มเอง
ทุกอย่างมันจะเป็นไปเองใช่ไหมว่า อะไรที่เขาชอบสัปปายะอะไรต่างๆ
ตัวเริ่มสลายตัวเริ่มเองตัวเริ่มล้างตัวเริ่มเอง ก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละเรียกว่าตัวเริ่มล้างตัวเริ่มเอง ก็ตัวไม่เอาแหละตัวเริ่ม
ตัวไม่เอา
เอออย่างตัวไม่ยึดติดนี่ก็เรียกว่ายังเป็นตัวเริ่มอยู่ ตัวเริ่มล้างตัวเริ่มเองสิก็ไม่ยึดก็ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองอย่างนี้เรียกว่าตัวเริ่มล้างตัวเริ่มเอง อย่างไม่เอาอย่างเนี้ยมันก็เป็นตัวเริ่มแล้ว ไอ้ตัวไม่เอาเนี่ย ก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองสิเรียกว่าตัวเริ่มสลายตัวเริ่มเอง อะไรประมาณนี้ เนาะ
ครับ
ประมาณนะ
จบปฏิญาการ
คือคือยุติปฏิจจสมุปบาท
ตัวเริ่มนี้ละปฏิจจสมุปบาท
เออตัวเริ่มแหละ
พบอะไร
สมัยก่อนอบรมนักเรียนนักศึกษาอบรมคณะครูบาอาจารย์ไง แล้วมีคนหนึ่งเขาเขียนจดหมายน้อยขึ้นมาถามหลวงพ่อหลวงพ่อผมศึกษาปฏิจจสมุปบาทมา เยอะแล้วแล้วตกลงมันจะจบยังไงอ่ะปฏิจจสมุปบาท
เยอะเหลือเกิน
มันมีฝ่ายเกิดกับ
มันจะจบยังไงเนี่ยมันมันมันรอบการวนเวียนของมันอย่างนี้แล้วมันจะจบตรงไหนหลวงพ่อเออก็มึงเริ่มตรงไหนมันก็จบตรงตรงตัวเริ่มมันแหละ ไม่ใช่ไปจบตรงไหน ก็จบตัวจบเองนั่นแหละ
เยี่ยเลย
อ่า ก็ไม่ไม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเคลียร์หรือเปล่าเพราะว่า ถ้ามันมาฟังท่านในยุคนี้มัน เคลียร์แน่นอน
ชั่วเลย
ชัวร์เลย ถ้ายุคก่อนก็ยังอนุโลมปฏิโลมเรื่องปัญญาเยอะอยู่
ครับ
เนาะ อืม
ปัญญา
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ ล้างตัวล้างเองแล้วอืม
ที่เขาอธิบายกันที่เราปฏิกิริยาฝ่ายฝ่ายเกิดไงแล้วมีปฏิจจสมุปบาทเนี่ยฝ่ายที่มันมันดับมันรอบมันจะดับ
เยอะไปหมดเลย
ก็ต้องบอกมันน่ะไอ้ที่มันอธิบายเรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ยไอ้ตัวอธิบายนั่นมันเป็นปฏิจจสมุปบาทไอ้ตัวอธิบายเอง ไอ้ตัวที่อธิบายมันกำลังเป็นปฏิจจสมุปบาทในตัวอธิบายเอง
ครับ
ก็ต้องบอกมัน มึงไปปฏิจจสมุปบาทที่ไหน ในตำราเหรอ ในจินตนาการจินตนาการอยู่ไม่ใช่ คำพูดมันก็เป็นปฏิจจสมุปบาทในคำพูดเอง
ก็วนวน
เออเรื่องคุณก็ต้อง
วนไปวนมาถามไปถามมา
ใช้บัญญัติที่ล้างบัญญัติคำพูดที่สลายคำพูดนี่แหละมันจะจบตัวจบ
ครับ ชัดเจน
มันคงฟังจนงงหมดแหละพอพอเจอหลวงพ่อ เขียนเป็นเล่ม
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเองเนี่ยก็ทันทีทุกอย่าง อืม ฝ่ามือเนี่ยใช้เรื่อยๆเพราะมันแทนน้ำได้มันก็ออกหมดอานุภาพออก จะมือมันจะหมดแต่ยืนกุมหาอะไรอยู่แล้วเออ ฮะ ไม่ได้ยืนกุมของอยู่แล้วไงวะ ก็แบวสิวะ เออ มันอานุภาพมันออกเนี่ย ออร่ามันออกหมดแหละ ลองใส่แว่นขยายดูสิ ตาทิพย์นะเออไม่ใช่แว่นแบบนึงด้วย เพราะแบส่งไปที่ไหนก็ที่นั่นแหละทันทีไปทันทีลูก งั้นองค์พุทธองค์มหาบารมีท่านจะใช้ทำไมเล่าเออ มันไม่ใช่แค่ยกมือธรรมดาเนี่ยอะไรมันออกจากฝ่ามือ รู้ไหมมันใช้ทำไม เดี๋ยวถ้ามึงไม่ขยันให้ไม่ขยันโปรดต่อไปกูก็ไปคนเดียวแล้วกูไม่เอามึงไปด้วยหรอกเออ รู้จะไปทำหาทำไม ไม่ขยันให้ไม่ขยันที่จะเอาออก ให้ เป็นกาฝากก่อแข้งก่อขาไปเรื่อยไม่จะไปทำไมกูไปคนเดียวเลย ต้องใช้งานได้เออ เนี่ยไปใช้เรื่อยๆเดี๋ยวมันจะออกให้เองหรอก มันจะมีเซนส์มีสัมผัสที่รู้เรื่องนี้ว่ามันเริ่มมีปฏิกิริยาในการออกของมัน แต่ไม่ต้องไปเช็คถ้าเช็คปั๊บมันจะเป็นความหลงทันทีในตัวเช็คนั้นต้องแล้วแล้วไปอย่างเดียว มันจะปรากฏการณ์อย่างไรก็ต้องแล้วแล้วไปอย่างเดียวอ่ะ เออ ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนเดิมอยู่นั่นแหละไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อยู่นั่นแหละก็ตัดไปเลย ตัดมันทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดไปเลยมันจะสัมผัสที่เส้นอะไรนี่นั่นอะไร เป็นอย่างไรก็เนี่ยเหมือนเดิม ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันน่ะเหมือนเดิมเนื้อหาตรัสรู้ตรัสรู้ช่วยไปด้วย ตามท่านบอกอย่างไรก็อย่างนั้นละตัวเองจะได้ไม่ลำบากนี่ไม่ต้องอุ้มกรรม สำรวมกรรมโอ้โหกอดกรรมโอ้โห สำรวมกรรมโอ้โห มึงเอ้ย ให้เอาออกเออ บอกแล้วบอกอีก ไอ้สองฝ่ามือเนี่ยมันสร้างกรรมมาเท่าไหร่ไม่รู้ตัวเหรอ รู้จักน้อยไปดิ มันสร้างกรรมเท่าไหร่สองฝ่ามือเนี่ย มันก็ส่งให้ที่เปลี่ยนเป็นการให้ เปลี่ยนเป็นการสละออกคลายออกหลุดออก คล่องออก ไร้ร่องรอยออกมันจะได้ล้างเวรล้างกรรมไปด้วยโหดไปก็ล้างเวรล้างกรรมไปด้วย อะไรๆก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลยเรียกว่าคลายทิ้งคลายไปเลย แล้วก็แบฝ่ามือไปด้วย หูตาก็เปิดเหมือนเดิมอินทรีย์เปิดเจตนาเปิดคือไม่ปกปิดไม่หวง ไม่หวงอินทรีย์ไม่หวงอายตนะ คือเปิดให้ไม่หวง อันนี้แหละมันจะได้ รูปนามก็สละในรูปนามอยู่แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น กายจิตมันก็สละในกายในจิตอยู่แล้วเมื่อมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเปิดให้อินทรีย์ไม่หวงอินทรีย์ ตัวรู้ไม่หวงตัวรู้ตัวเห็นไม่หวงตัวเห็นสัมผัสไม่หวงสัมผัสก็ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไม่เอาทั้งตัวเอาไม่เอาทั้งตัวไม่เอาเหมือนกันหมดเลยทุกอย่างเรียบร้อย อินทรีย์มันก็สละกันในอินทรีย์อยู่แล้วรูปนามก็สละกันในรูปนามอยู่แล้ว กายจิตมันก็สละกันในกายจิตอยู่แล้ว อันสละตัวสละเองกันอยู่แล้วถ้าเป็นแบบนี้แบบนั้น ก็อย่างนี้แหละท่ามกลางแบบล้าง ไปแบบนี้เรื่อยๆ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วไม่ให้ไปเดี๋ยวจะท่ามกลางแบบโดนลุมยำเลยเนี่ย มันจะโดน โดนแรกคือโดนของมึงเอง <laughs> ตัวมึงเองกระทบกับตัวมึงเอง ตัวจิ้งจ้องต้องตั้งนะของมึงเองไม่มันจะโดนของตัวเอง โดนที่สองคือจากสังคมเข้ามาปะทะสังคมเข้ามากระทบคำว่าสังคมเนี่ยสังคมแห่งสังสารวัฏภูมิ ไม่ใช่สังคมในภูมิหนึ่งภูมิใด มันสังคมแห่งสังสารวัฏภูมิ ที่รู้เข้ามาที่ดูเข้ามาที่เพ่งเข้ามาที่ตั้งเข้ามาเนี่ยมันจะโดนลุมยำโดนลุมกระทบเนี่ย รู้จักน้อยไปเสร็จแล้ว ดังนั้นมันก็ต้องเอาให้ออกไปเลยนะออกจากตัวออกไปสิ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ออกไปเลยแล้วไม่มีขอบเขตไป เลยตัวไม่ไม่ไม่ไปเลยตัวเอาตัวไม่เอาไปเลย ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปยิ่งยิ่งกว่าเอาไม่เอาไป ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเองไปก็ทะลุออกไปเรื่อยๆ เลยตัวเลยออกไปเลยลูกนะมันจะได้ไม่มีขอบเขตไป ไม่มีขอบเขตไปลูกนั่นแหละไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆดำริเรื่อยๆสิ่งเนี้ย เดี๋ยวมันก็ตามนั่นไปเอง ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าไปเนี่ยลูกเออ เนี่ยอืม ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไปอย่างนี้เป็นต้นอย่าเอามาจุกอยู่ในตัวเองอย่าไหม้แบบเอามาจุกอยู่ในตัวเองเอามาดับในตัวเองเอามาดับอยู่ในตัวเองลูก เอาไหม้ปั๊บนี่ก็คือไม่มีขอบเขตเลย ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไป ไม่ก็คือไม่มีขอบเขต ไม่ก็คือไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไงไม่ นี่แหละคือไม่ยึดทั้งยึดไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึด ไม่ก็คือไม่มีขอบเขตไม่คือไม่มี limit ไม่ก็คือไม่มีที่สุดไม่มีประมาณก็ต้องไปซิ แต่ถ้าเอาไม่มาอยู่กับไม่เอาไม่มาแค่ไม่ก็ให้ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปซะ มันจะได้ออกคือผับอย่าเอาดับมาดับ นะ อย่าเอาดับมาดับเอาไว้กับตัวเอง ทุกอย่างที่ลูก ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเองไปมันก็ไปแล้วลูกไม่มีขอบเขตไปแล้ว นั่นแหละมหาสุญญตานิพพานล้างสังสวัฏ ล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ออกจากตัวออกไปนี่หรือออกจากตัวออกเอง นี่แหละไปแบบนี้แหละลูกมหาดำริไปแบบนี้มันก็ออกไปตามนั้นเลยตามนี้ลูกอ้าวโอเคแล้วสวยๆทุกสิ่งทุกอย่างลูกอโหสี อโหสี อโหสี ไปทานข้าวกัน ช่วยตัวเองอย่างหลวงพ่อเนี่ยไม่ร้องขอเลยต้องช่วยตัวเอง ไม่เรียอะไรไม่เอาจากชาวบ้านเลย ฉะนั้นวิธีการช่วยตัวเองก็คือต้องพาทุกคนช่วยตัวเองบูรณาการตัวเองบ้านเมืองก็เหมือนกัน จะไปหาจะร้องขอฉะนั้นไม่ใช่หลักการ พาชาวบ้านเสียสละทุกตัวตนจะอยู่ยังไงทำยังไงถ้าไม่งั้นเราจะไม่ได้หมู่บ้านที่เข้มแข็ง มันจะมีแต่ความอ่อนแอชาวบ้านก็ต้องเข้มแข็ง เข้าใจไหมลูก ต้องลงมือ อบรมชาวบ้าน แล้วดึงชาวบ้านมาเสียสละช่วยกันในจุดนี้ จากชาวบ้านนี่แหละ ทำตามที่หลวงพ่อบอก อำเภอก็เหมือนกัน หลวงพ่อไปสอนให้ตั้งกองทุนขึ้นเอาจากหมู่บ้านนี่แหละ พืชเกษตรมีก็มาขายแล้วเอาเข้ากองทุนเดี๋ยวก็ได้เอง ทีนิดหน่อยแล้วก็มา support เรื่องภัยพิบัติ ไฟไหม้ เออหรือว่าอะไรก็ตามทีชาวบ้านเดือดร้อนก็ไป support ได้หมดเลย ก็เลยสอนให้ทำ
ค่ะ คือกรณีนี้คือชาวบ้านหาเช้ากินค่ำนะคะหลวงพ่อ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเราก็คือรบกวนมาตลอดแล้ว
อืม
เสร็จแล้วก็เลยได้ยินบารมีของหลวงพ่อนะคะ ก็เลยมาขอพึ่งบุญบารมีหลวงพ่อค่ะ
อืม อืม
เพื่อหลวงพ่อจะให้ความอนุเคราะห์นี้
คือให้กลับไปดูแลหมู่บ้านตัวเองไปอบรมชาวบ้านไปเรียกชาวบ้านประชุม นะ คุณหาเช้ากินข้างมาตามที่คุณต้องเจียด เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะเจีย
เออต้องเจียดออกมา ว่าคุณไปรับจ้างอย่างวันนี้คุณได้มาประมาณกี่ร้อยคุณก็เจียดสักห้าสิบบาทก็ได้ไม่ต้องเยอะมาก สั่งสมไปทำตามที่หลวงพ่อบอก จำนะเออในเมื่อจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำหมู่บ้านลูกต้องนำทุกเรื่องนำกระทั่งจิตวิญญาณของเขา ไม่งั้นเราจะได้ในหมู่บ้านที่อ่อนแอแล้วก็แบมือขอแบมือขอแล้วรัฐบาลไม่มีให้หรอก หน่วยงานก็เหมือนกันก็อ่อนแอหมดทุกหน่วยงาน นั้นต้องเป็นระบบพึ่งตัวเองลูกกลับไปหาเช้ากินค่ำก็ตามทีก็ต้องแบ่งเกียรติสั่งสมไปทำให้หลวงพ่อดูหน่อยดิ นะ ฝากงาน ผู้ใหญ่บ้าน ประชุมให้เข้มแข็ง ในเมื่อเราจะเป็นผู้นำหมู่บ้านเราก็ต้องเข้มแข็งในเรื่องของการรวบรวมรวบประชุมนี่นั่นโน่น ขอเจียดหน่อย สั่งสมแล้วสิ ไม่ใช่ไม่มีเลยสักบาทไม่ใช่ไม่ใช่ระบบเลย อำเภอหลวงพ่อก็สอน โรงพักก็สอนมันก็ต้องทำขึ้นทำขึ้น ชาวบ้านบอกไม่มีเงิน มีเกษตรไหมอ่ะมีพืชไร่ไหมมีใช่ไหม ก็แบ่งเข้ามาส่วนหนึ่งไม่ต้องมากหรอกสั่งสมทุก ครั้งทุกครั้ง เรื่อยๆตั้งเป็นกองขึ้นมา แล้วก็มารายงานหลวงพ่อหน่อย
พบหลวงพ่อยากจัง
มันไม่ยากหรอกเออถ้าใจโอเค เออถ้าตามหลวงพ่อดีๆก็ไม่ยากหรอกลูก
เคยเคยมาสองครั้งครั้งที่สาม
ไปรายงาน ไปทำตามที่ท่านบอกดีนะไปประชุมหมู่บ้านเข้านี่นั่นต้องเจียดนะ เรามีกินเนี่ยถ้ามีบาทก็เจียดสักสลึงหนึ่ง คือยกตัวอย่างให้ฟัง มีร้อยคนจะเจียดมาเท่าไหร่ ยกตัวอย่างให้ฟังก็เหมือนกับออมสิน เข้าใจเนาะ ไม่ใช่จะไปโหไปขอก้อนใหญ่มือเปิดตรงนั้นตรงนี้มันผิดวิสัยของการที่อัตถิตโนนาโถการพึ่งตัวเองเราจะกลายเป็นบุคคลที่อ่อนแอเรื่อยๆเราต้องมาสร้างหมู่บ้านของเราสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็งถ้าเกิดในยุคต่อไปมันยิ่งข้าวยากหมากแพงหนักเข้าไปอีกมันจะทำยังไง อย่างกองทุนภัยพิบัติในหมู่บ้านเหมือนกันเราต้องตั้งขึ้นเอง อย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่ไปขออำเภอหรือขอที่นั่นที่นี่ อันนั้นก็แย่เหมือนกัน หน่วยงานราชการคือแย่หมดแหละ เงินส่วนกลางก็ไม่ได้มีส่งมาเพียงพอด้วยอันนี้เป็นวิธีการ เข้าใจไหมลูก ลูกไปทำตรงนี้ให้หลวงพ่อหน่อย นะแล้วรายงานหลวงพ่อ รายงานมาหาอาจารย์หนึ่งก็ได้ ไปไปประชุมเขา เราต้องพึ่งตัวเองกันก่อนแบบนี้ลูกนะ สมัยก่อนเราก็อยู่กันเป็นแบบนี้ ลำบากยิ่งกว่านี้อีก เข้าใจไหมลูก ไม่ใช่ว่าน้ำสะดวกหรือไฟสะดวกแล้วก็ยังอยู่กันมาเรื่อยๆก็ไม่เห็นจะเป็นไรแต่เดี๋ยวนี้อาจจะติดสบายที่จนลืมของเก่าลืมม่องเก่า อะไรก็เดือดร้อนเอออาจจะติดสบายที่จะลืมม่องเก่าลืมของเก่า
เจ็บจริงๆ
สอนเขา ผมพ่อฝากงานตัวนี้เนี่ยสอนเขาหน่อยสอนทุกคนหน่อยมีประมาณกี่คนในหมู่บ้าน
ประมาณร้อย สองร้อยห้าครัวเรือน
ก็ยังดีไหม นะ ก็ยังดีฝากงานนี้หน่อยไปทำผลงานให้หลวงพ่อหน่อย แล้วมารายงาน
ถ้าไม่สำเร็จยังไงก็พึ่งใบบุญหลวงพ่อค่ะ
ประมาณนี้ คือ คือไม่ต้องท่า <laughs> ให้ไปทำ <laughs> ไปทำแล้วก็ทำต่อเนื่องเรามีพืชมีผลก็สละนิดขายแล้วก็สละนิดเท่านั้นนะคุณมีบาทเจ็ดสลึงหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นต้องคุยเรื่องนี้นะทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ทุกคนคุยกันเรื่องนี้ เรามาร่วมกันสร้างกองทุนเพื่อพัฒนาหมู่บ้านเราเอง เราไม่ต้องขอกองทุนจากที่อื่นเพราะที่อื่นก็ลำบากเหมือนกัน เป็นแบบนี้ พูดให้รู้เรื่องคุยให้รู้เรื่อง เราจะสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านของเรา ของเรา แต่นั้นก็มาต้องมาจากใจของพวกเราเอง ไม่ใช่ความเข้มแข็งเราไปหาจากที่อื่น เราไม่ต้องมาจากจิตวิญญาณของพวกเราเอง ร่วมไม้ร่วมมือกันเสียสละร่วมไม้ร่วมมือกันขันติความอดทนร่วมไม้ร่วมมือกันความเพียรที่จะทำอะไรขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งแล้วก็เพียรทำกันในเรื่องนั้น ไปสร้างในสิ่งนี้ให้กับจิตวิญญาณของทุกคน นะ
เข้าใจแล้วค่ะหลวงพ่อ
เออ หลวงพ่อจะดูแลอยู่ห่างๆ
เดี๋ยวจะกลับมาหาหลวงพ่ออีกรอบค่ะนะพระอาจารย์หนึ่ง
<laughs> ตามนี้ เออ ตามนั้นโอเคนะตามนี้ฝากงานนะลูกนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ฝากงานเนาะโอเค
ทำผลงาน
<laughs> ผลงาน
ก็เอาไอ้ดอก ของธีรพันธ์ที่อยู่บ้านธีรพันธ์ ของธีรพันธ์ที่อยู่หน้าวัด
อะไรดอกกุหลาบ
ที่ผมส่งให้หลวงพ่อวันนั้นที่คุณเมย์
โอเคโอเค
จะไปให้คุณเมย์นะ
ไม่ใช่ฝากขึ้นไปข้างบนเลย
อืมครับเดี๋ยว
พ่อ ฝากไว้ข้างบน
ครับครับเดี๋ยวให้หมด อืม
คือนี่แหละคือเมตตาของจริง ต้องตรัสรู้วิธีการบริหารการปกครอง งั้นก็จะได้แต่บ้านเมืองอ่อนแออ่อนแอ
ก็ไปขอ
แบมือแบมือไม่ใช่เลย รัฐบาลก็อ่อนแออ่อนแอกู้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  คิดหาย ประเทศชาติไปเป็นหนี้ต่างประเทศเท่าไหร่เท่าไหร่ สันดานอ่อนแอเออ ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย เอาโอเค
ค่ะ
ไปเรื่อยๆนะเออ บ่อยๆหน่อยมองไปตรงไหนก็ทิศทั้งสี่ทั้งแปดก็ทุกทิศแหละลูก มันจะได้ออกทุกคนมันมีบารมีเท่านั้นแหละ แต่ว่าเราอย่าเอามาอย่าเอามาดรอปไว้กับตัวเอง สังสวัสดิ์ไปเนาะ
ค่ะแล้วก็
ทุกสิ่งทุกอย่าง
หนูจะขออโหสิกรรมเอ้ยขอขมากรรมหลวงพ่อด้วยค่ะ
อืม ทุกอย่าง หมอถือ ก็กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตั้งแต่อดีตจะกันกี่กันกี่กัปกี่ภพชาติกี่พุทธันดรก็ตามทีนะ ที่ลูกมีกับองค์พุทธะมีกับองค์มหาบารมีองค์ก็มีกับองค์โพธิสัตว์มหาบริษัททั้งหลาย หมู่เหล่าอาถรรพ์เจ้าหรือเจ้าในสงฆ์วัดวาศาสนาประเทศชาติบ้านเมืองโลกสังคม หรือว่าในหมู่ผู้มีอธิวาสนาบารมี ด้วยกันแต่ว่าเกิดร่วมกันอยู่ร่วมกันในยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยและเกิดการกระทบกระทั่งกระเทือนทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งคิดต่างเห็นต่างอะไร พอใจไม่พอใจนะทุกอย่างลูกอโหสิ อโหสิ อโหสิ